Gossip Gossip
Star Gossip Gossip Star วาไรตี้ตีสนิทหยิกแกมหยอกรวมข่าวสารวงการบันเทิงแบบ exclusive วันนี้เราจะพาไปกะเทาะเปลือกเบื้องหลังชีวิตสุดรันทดของ “ดุจดาว” เจ๊ใหญ่แห่งแก๊งแฮงเอาท์ในซีรีส์เปลือกรักปมลวง HANGOut จะดุเดือดสะเทือนใจแค่ไหน ตามไป Gossip Gossip Star กันเลยจ้า แม้ความสัมพันธ์ชีวิตรักของทั้งสี่สาวธาริณี กันตานภาและสมสุดาจากซีรีส์เปลือกรักปมลวง HANGOut จะหนักหนาเข้าขั้นวิกฤตขนาดไหน แต่คงไม่มีใครรันทดเท่าเจ้ใหญ่ของกลุ่มอย่าง “ดุจดาว” ที่ต้องเผชิญมรสุมชีวิตคู่แบบจัดเต็ม แสบถึงทรวงทั้งเรื่องการนอกใจ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อใบเฟิร์นนะคะ
เย็นนี้ท่านรัฐมนตรีสมพรจะมาที่บ้านนะ คุณเตรียมอาหารไว้ให้ด้วย
หรือจะเป็นปัญหาความรุนแรงในครอบครัว
แกฟังไว้เลยนะ ถ้าแกยังอยากจะทำตัวเป็นผู้หญิงอย่างนี้แล้วก็ ฉันจะจับไม่ได้แกทิ้งซะ
พูดดีๆหน่อยได้ไหมนั่นลูกทั้งคนนะ
ไอ้บ้าทำไมแกมันเลวอย่างเงี้ยฉัน
หนักมาก
หนักมาก
<laughs> เป็น2ตอนสุดท้ายที่พี่ว่าเหมือนเล่นมาทั้งเรื่องจริงๆ ตอนแรกๆอ่ะของน้องๆถ่ายกันอ่ะโอ้ยเราชิลจังเลย
โอ้ยเราชิลจังเลย
<laughs> เพราะตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เราผ่านมามันมีอะไรบ้าง แล้วก็บทค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเราได้เห็นถึง background ของตัวเราเอง ก็ค่อนข้างตกใจแล้วก็ขนลุกพอสมควร
แต่เพราะปัญหาชีวิตรักที่ต้องฟันฝ่ามาอย่างโชกโชนนี้แหละค่ะ เป็นเหตุให้สป๊อก เอ้ย เจดุดดูจะเข้าอกเข้าใจในทุกวิกฤตความสัมพันธ์ของสมาชิกทุกคนได้เป็นอย่างดี สมแล้วล่ะค่ะกับตำแหน่งไลฟ์โค้ชตัวแม่ แห่งแก๊งแฮงเอาท์
เรื่องชีวิตคู่มันก็คู่ใครคู่มันไปตัดสินแทนเขาไม่ได้หรอก ก็ไอ้ที่รักกันมากแต่ละคู่เนี่ยมีกี่คู่แล้วล่ะที่แอบไปมีชู้มีกิ๊กเนี่ยกล้าทำก็ต้องกล้ารับ ถึงจะนับว่าเป็นคนกล้า คนกล้า ตายครั้งเดียว แต่คนขี้ขลาด ตายหลายครั้งนะ ก็คำคมค่อนข้างเยอะ
คำคมค่อนข้างเยอะ
<laughs> ก็บางทีก็ขอบคุณตัวเองด้วยนะที่อายุขนาดนี้แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราเป็น “ดุจดาว” อ่ะมันไม่ได้ยากจนเกินไปนักในการที่จะเข้าใจปัญหาของแต่ละคน เรารู้สึกว่าการที่เรามีความเข้าใจให้ใครบางคน สิ่งนั้นน่ะมันจะเป็นของขวัญให้เขา แล้วมันก็จะเป็นของขวัญให้ตัวเราเองด้วย
ร่วมติดตามบทสรุปของทุกปมความรักที่ถูกฉาบไว้ใต้เปลือกความสมบูรณ์แบบ ในซีรีส์เปลือกรักปมลวง HANGOut รับชมแบบรวดเดียวจบได้แล้ววันนี้ทาง Monomax ถึงจะได้เห็นสาวคิมจุฬารัตน์ในภาพยนตร์ขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again เพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่ต้องยอมรับว่าตัวละครวี ที่เจ้าตัวนั้นรับหน้าที่สวมบทบาทก็นับว่าเป็นตัวละครสำคัญ ที่เป็นเสมือนจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด งานนี้เพื่อความสมบูรณ์แบบ สาวขิมเลยจำเป็นต้องถ่ายทอด inner ให้สาวสตาร์สรัลพัฒน์รับช่วงต่อ acting ความเป็นวีในทุกกระเบียดนิ้ว แม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้เจอกันในภาพยนตร์เลยแม้แต่ซีนเดียวก็ตาม
หนูไม่ได้ เข้าซีนกับสตาร์เลย <laughs> แต่ว่าภายในกองเนี่ยหนูก็จะมีแบบพูดคุยกับน้องว่าเอ๊ะเราจะเล่นกันประมาณไหนวันใหม่เนี่ยจะมีความคิดความอ่านเนี่ยเหมือนกับวีโดยอยู่แล้วในเชิงของ acting อะค่ะเหมือนสตาร์ก็ต้องแบบเล่นให้ใกล้เคียงหนูแล้วก็เพิ่มความสดใสเข้าไป
แม้ความยากจะอยู่ที่ทั้งสองคนต้อง acting character ออกมาให้ได้ใกล้เคียงกันอย่างถึงที่สุด แต่งานนี้สาวขิมบอกเลยว่าไร้ปัญหา เพราะในชีวิตจริงทั้งตัวเธอและน้องสตาร์ต่างก็มีมุมที่เหมือนกันอย่างกับแกะ เรียกว่าจูนกันง่าย ลงตัวเหมาะเจาะเหมือนจับวางยังไงอย่างนั้น
พี่ขิมค่ะ และเป็นตัวเอง
ไปพิสูจน์ความเหมือนกันอย่างกับแกะของสองสาวขิมและสตาร์ด้วยตัวคุณเองได้ในภาพยนตร์ ขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again ได้แล้ววันนี้ที่ Monomax ที่เดียวจ้า กลับมาติดตามความแซ่บและสีสันรอบรั้ววงการบันเทิงได้ใหม่ในรายการ Gossip Gossip Star ทุกวันเสาร์และอาทิตย์หลังเคารพธงชาติ 18 นาฬิกา และสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทุกช่องทางของ MONO29 จ้า